น้องวนิดาจ๊ะ ปีนี้จะไปลอยกระทงที่ไหนหรือ
ที่มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรี พี่ประจักษ์เห็นเป็นอย่างไรคะ
ดีจัง พี่คิดจะชวนน้องไปที่นั่นเหมือนกัน แล้วเขาจัดกิจกรรมอะไรบ้างหรือ
มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี ร่วมกับวัดไตรรัตนาราม ขอเชิญเที่ยวงานลอยกระทงย้อนยุค ร่วมชมและเชียร์การประกวดนางนพมาศอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี การประกวดกระทงจากวัสดุธรรมชาติ การแสดงจากนักเรียนนักศึกษา การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งคาราโอเกะ ชมและซื้อสินค้าจากการออกร้านของนักศึกษาและประชาชนทั่วไป เลือกซื้อสินค้าพื้นเมืองและสินค้าต่างๆ มากมาย ร่วมลอยกระทงย้อนยุค แต่งกายแบบไทยๆ รักษาประเพณีไทย กับมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี ณ อำเภอไทรโยค 21 พฤศจิกายน 2553 นี้ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ 034 585 059
แบบนี้พี่คงต้องเตรียมตัวไปเชียร์น้องวนิดา ประกวดนางนพมาศแล้วละสิ
จริงๆนะคะพี่ประจักษ์ค่ะ